สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกบ่าวดำได้เป็นเมนูง่ายๆครับมาฝากพี่ตอนน้องเฮานั่นก็คือ เมนูหยังครับมื้อนี้ แซ
ก๋วยเตี๋ยว่
บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ได้เป็นวุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พิเศษทางเนื้อเปื่อยครับเครื่องในงัวเบิ่งพี่น้อง เครื่องในต้มไปเปื่อยเพิ่นว่า
มีลูกชิ้นนำ
โอ้ยพุ่นน่ะ ลูกชิ้นหน่วยใหญ่ครับปรุงแน่แหละครับแต่ว่า
อยากกินแล้วอ่ะ
ยังบ่ทันคน อยากกินแล้วโอ้เบิ่งพี่น้องผมสิเศษผักให้ครับ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มักพริกจี
กันว่าไว้แล้วขอกินแหน่เด้อ
ได้เลยครับ มักพริกจีแน่ อันนี้ก็สิเป็นกะปิครับเอามากินกับมักพริกจี แซ
เมื่อ่กี้
บๆมื้อนี้ เอา ใส่ทางก๋วยเตี๋ยวเฮาก่อนล่ะครับมื้อนี้ วุ้นเส้นแน่นอนกันมื้อนี้ ขออนุญาตใส่ทางตะเกียบครับมื้อนี้ แซ่บๆสองคนโตลมหนาวคือเก่า ยื้อเอา ปอดครับ แซ่บๆแบบนี้น้องกันให้จักโลครับ
พยายาม พี่น้องบอกว่า กินตัวนี้กินตัวนี้ให้บ่ดำกินเบิ่ง
อันนี้เอามากินกับพริกไง
ฮะ
พริกจีคุยเข้าไป
แซ่บปะ
แม่นครับ
พริกหวานบ่
หวานแน่อยู่ครับ คำใหญ่ๆเลยบัดนี้
ถ้ากินลูกชิ้นอีกเนี่ย ให้สิกินลูกชิ้นเบิดปลาบ่ดำเลย สอง สอน
ยับเข้าใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เอาเลยครับ สองคนก็แซ่บเนาะ แซ่บอยู่
ของใครเนี่ย
เอาเลยครับ ของน้องกันนั่นแหละ
ตะเกียบเลย ใส่เป็นอยู่แล้ว เอา คือเห็นหนัง
พิเศษเนื้อเปื่อยอีหลีมื้อนี้
เออ
ช้อนสองเลย
ก็สอดสอง
ครับ เป็นได <coughs> นัวคัก ว่าสิกินร้อนๆพี่น้องเอ้ยอุ่นครับ
บ่
แบบอุ่น
พยายาม พยายาม เบิ่ง มาม่าลอยเศษ ลอยได้
มาม่าลอยได้
บ่แม่นมาม่า วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้นก็คักคือกัน
ลูก อืม อืม
ให้มันเบิดเด้อมื้อนี้
อืม
เหลือสองชีวิตครับมื้อนี้
โดด
โอ้น้องวายไปโรงเรียน
อืม
โอ้จวดแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอลูกชิ้นเด้อ พยายามขอลูกชิ้นนะ
เอาเลยครับ
พยายามกินบ่ บ่อยากบะ
ให้น้องกันกินก่อน เดี๋ยวพ่อดำใส่น้ำหลัง
กินกันกินเบิดเลยเด้
กันเอาเบิดเลยไปซั่น ให้พี่น้องจักโลกเลยมื้อนี้
50,000
<laughs> แซ่บแห้งมื้อนี้ให้50,000โล เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่ล่ะ เอิ้นเป็นอยู่บ่
เออมาเป็น
เอา มาครับแซ่บๆแล้วบ่ ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
เอาเลย เบิ่งมีทั้งเอ็นครับ
ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้น
อันนี้เป็นปอด จัดหนักจัดเต็มขนาดมื้อนี้ เต็มกระโตกครับ
ขอดำ
ว่า หมด
หมด
มาเอาเส้น
แถวเขียวนี่คือหยัง
ตัวใด
ผักสลัด
ผักสลัด
ผักสลัด น้ำตก
อำลำใส่กันเลยมื้อนี้ ให้คำใหญ่พี่น้องเบิ่งได้ยังมื้อนี้นะ
เห็นแล้ว
แม่นบ่น้อ
ขอยืนเลยนะ ขอยืนนะ
นั่งยาก อยากยืนใส่ บ่ เอาเลย <laughs> อยากยืนใส่ครับ
อย่างนี้ปะ
ได้จัด แนวพื้นข้างหลังมันต่ำครับ <laughs> ในการบัดนี้ ได้ยืนใส่แล้ว
ใครเกือบนะ ใครเกือบนะ
เอา เอาคักรถครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เฮ้ยจะกินเท่านึง
เนี่ยกันอยากกิน
เอาเลย นี่พอดำได้ลูกซีนแล้ว เอานั่งลงมัน
อืม อืม
นั่งได้ปะ
แม่
พอดำนั่งโต๊ะเพิ่นฮักครับ <laughs> มุนเงียบๆเลยแล้ววะ
มันดำตีลังกาปะ กันนี่แหละสิตีลังกา
ตีลังกาไปใส่นอ โอ้ นั่งได้ไหม อ้าวหวนแล้วบัดนี้ <laughs> ลูกชิ้นนะ
จอง
เอาเลยบ่ต้องจอง เหลือพริกจีนหน่อยหนึ่งครับ ใส่เลยของ ลุกแล้วบ่นั่งเลยบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ จวดจ้าด
อยากนั่ง อยากยืนกว่า
นั่งลง ไงเป็นนกที่ยิกกด เป็นนกที่ยิกกดนั่งลง เอาแมงวันมาแล้วบัดนี้ แซ่บๆสองคน อิ่มเอเล่ หาใส่ทั้งตอนเหนือก่อนพี่น้องเอ้ย
หมด เงินล่างไง
กินจะค่ำกว่ามื้อนี้นะ กินจะค่ำแล้ว
สามคำ
เอ้า ลูกศิษย์น้องกัน มื้อนี้เบิ่งทรงบ่หิวปานใดครับมื้อนี้ <coughs> น้องกันเนี่ยยังกินครับมื้อนี้
มันดำแหละแย่งกิน ปวดมันนะ
ยังกินพี่ถัง ลูกศิษย์ก็เอาให้อยู่ จัดคำสุดท้ายครับเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาไป
ที่เมื่อยปะ
แม่นที่เมื่อยแล้ว อันนี้ให้น้องกันครับลูกชิ้นด้วยนี่ นี่เห็นปะ กัดเลย แซ่บแฮงบ่ ไป นั่งลง เมือปะพี่น้องแล้วครับบัดนี้ เป็นเมนูง่ายๆครับ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น <coughs> พิเศษ เนื้อเปื่อยว่าซั่น โอ้ เครื่องในรวมครับ ต้มเปื่อยๆใส่กันเบิด แกมบักพริกลูกโดดจี่ เอ้า มื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันครับ แซ่บๆนัวๆนำกัน เหลือสองชีวิต จักหน่อยเหลือชีวิตเดียว นั่งลงเอาเลย แซ่บบ่มื้อนี้ หึ แซ่บจักโล โรงเรียนบ่ไปอีกแล้วครับมื้อนี้ เอ้า ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ